ครับผมเรามาดูพังบุญมาโยกนะครับ นี่เรามาถึงแล้ว กับพังบุญมานี่ นี่ครับ พามาให้ เอฟ ซี น้องออนได้เห็นนะครับ นี่ฝั่งหนึ่ง เชือกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น นี่ นี่ครับ ยามเย็นครับเราจะอยู่กับพังขมูลและพังบุญมาเนาะ เพื่อ มา ให้ เอฟ ซี ให้คะแนนครับ ในเรื่องสับปะรดออนไลน์เนาะ นี่มาดูเขาโยก ยืนโยกทั้งวันอย่างนี้แหละครับ โยกไปโยกมาอย่างนี้แหละครับ อันนี้ควานก็น่าจะไป ยังไม่ได้มาโยนหญ้าเนาะโยนสับปะรด ในยกโชว์ปากโชว์งวงเลยครับ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นครับ น้องช้างนะฮะ นี่ ยะอะยะเอ้ย เฮ็ดจะไดเฮ็ดจะได เชือกนี้ก็ตกงานเช่นกันครับ สองเชือกกับ ฝั่งนู้นกับสองสามเชือกครับที่ตกงานอยู่ที่นี่ ก็นิสัยดีครับ เช่นกันครับ แต่ถ้าควานไม่อยู่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าทุกเชือกครับ ถ้าไม่เห็นควานก็ไม่แนะนำให้เข้าใกล้น้องเนาะ จะไปให้สับจะไปให้อาหารเลยไม่ไม่ได้ครับ เพราะ เพราะว่าไม่มีควานคอยดูแลเนาะ ไม่ เรา เราต้อง ต้อง save ด้วยนะครับ save ตัวเองไม่ใช่ว่าเออน้องช้างน่ารักเอา เราไม่เห็นนิสัยไม่รู้นิสัยก็ เข้าไปอาจจะถูกน้องช้างตกใจหรือทำร้ายเอาได้นะครับ นี่ครับเจ บุญมาครับพังบุญมาหรือว่าเจบุญมาของเราครับ นี่ยกโชว์เลย ก็อยู่กับ จะอยู่ฝั่งนี้เนาะ ขมูลจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วมีเชือกหนึ่งอยู่ฝั่งนั้น มีสามเชือกครับอยู่ที่นี่ ก็นี่ครับ เราต้องการสับปะรดออนไลน์นะครับ เพื่อให้น้องช้างได้ ดำรงต่อท่านใดต้องการให้คะแนนกับน้องช้างได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ น้องจะทำบัญชีให้กับ เอฟ ซี ได้ช่วยคะแนนครับ เพื่อให้น้องช้าง เออโยกเล่นไปโยกครับโยก ควานไม่มานะโยกเล่นครับ สายหัวเล่นเลยครับ นี่ครับ ก็ตกงาน พร้อมกันกับพังขมูลอยู่ฝั่งนู้นแหละครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ปิดตัวลงโดยปริยายนะครับ นี่ท่านใดต้องการช่วยเหลือเรื่องสับปะรดออนไลน์ได้นะครับ คือเติมคะแนนให้น้องช้างได้นะครับเพราะว่าน้องช้างจะ จะได้เนาะจะได้ ควานจะได้มี ค่าน้ำมันไปเกี่ยวหญ้าเนาะ ครับโอเคครับนี่เราจะมาดูพังขมูลไอ้พังบุญมานะครับ <laughs> แน่แน่ยกใส่ครับ ตีใส่ตีโชว์เลย อันนี้ถ้าเข้าถึงแล้วก็แล้วนะครับเพราะว่าปกติผมก็ ควานเขาไม่อยู่ผมก็ เมื่อก่อนควานเขากลับบ้านผมก็ให้น้ำให้หญ้าอยู่ครับ นี่ครับ ควานเขาสับปะรดมาให้แล้วครับ
เฮ็ดตัวนี้แล้วบ่ต้องไปเฮ็ดทางในดอก
ครับ
เขา สิว่ายาก
ยากแล้วทั้งคุณส่งไลน์มาแล้วว่า ว่าเขาบ่ให้บ่อยากให้ลงซื้อบริษัทเขา น้องออนเราจะ นี่ในควานพอควานมาให้แล้วนะครับจาก ที เอฟ ซี ให้มานะครับให้คะแนนมา ถ้าต้นกล้วยป่ะพ่อใหญ่
เพราะนั่นไปเอาต้นอ้อยอยู่หั่นหน่อยนึง
อ๋อโอ้ลงข้างล่างเนี่ย
นี่ต้นอ้อยอยู่น้อยเดียว อ้อย อ้อย กินซ่าไป
ครับ นี่ที่ไป ข้างบนเนาะเขาไม่อยากให้ใช้ ชื่อบริษัท ลงไปนะครับกรุณาครับ เอฟ ซี ที่ ช่วยแชร์ ไอช่องของน้องออนนะครับหรือว่า TikTok ช่องของน้องออนหรือว่า YouTube ช่องน้องออนก็ดีอย่าอย่ากรุณาขอความกรุณาครับอย่า อย่าใช้ชื่อบริษัทเนาะ ใช้ชื่อสวนที่ พ่อควานอยู่นะครับ กับน้องออนอยู่เพราะว่ามันจะกระทบครับกระทบกับข้อความโดยตรงเลยครับ เพราะว่า เราอาศัยอยู่กับเขาเนาะ เราจะไม่ใช้ ไม่ลงชื่อนะครับขอกับความกรุณาเนาะ ไม่ลงชื่อ สวนนะครับ เพื่อ เพื่อตัวพ่อควานเองนะครับควาน <laughs> เดี๋ยวเราจะลงออนในเรือนครับแต่ว่าจะไม่ลงแบบยาวเนาะเพราะว่า มันจะเป็นอะไรเนาะอาจจะลงแบบสั้นๆพอให้หายคิดถึงครับน้องออนแต่เราจะ มาลงกับ พังบุญมาและพังขมูลอยู่ข้างล่างนี้ ประจำเรื่อยเรื่อยเหมือนกันครับ เดี๋ยวฝั่งน้องออนน้องหญิงน้องอ่างเปา เราจะลงพอให้หายคิดถึงเช่นกันครับ ฝั่งบน นี่ครับเรามาดูนี่ นี่ครับเราอยู่ ตอนเย็นครับ ตอนเย็นกับพังขมูลและพังบุญมาครับผม พังบุญมากินยากินดีเช่นกันนะครับ นี่แต่เขาก็ไม่ค่อยตีนะ ดูเขากินกินแล้วกัดครึ่งหนึ่งอะ เห็นไหมครับ ช้างเชือกนี้แปลกนะครับผมผมว่าแปลกเหมือนกัน เขาจะกิน จะกินแต่ส่วน ส่วนครึ่งครึ่งครึ่งต้นแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ทิ้งไง ผมสังเกตเห็นหลายครั้งแล้วก็จะโยกนี่แหละ โยกโยกโยกไปโยกมาอย่างนี้แหละครับ นี่แต่แต่ไม่ตีเหมือนขมูลนะครับเขาจะตีแบบแค่ดินออกกับ ที เอฟ ซี บอกสัตว์มีพิษนะน่าน่าจะใช่ครับ นี่เขาจะตีแค่แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเขากินนะ ปั๊บ ในใน ใน แค่นั้นแล้วกัด นะเห็นไหมครับเขาจะกัดแค่ครึ่งเดียว เขาจะกินแค่ครึ่งต้น ทุกกอนะครับที่เขากิน เศษขยะเลยจะเยอะมากเป็นพิเศษ น้องจะกินแค่แค่นี้แหละครับ กับ กับหัวสับปะรดเนาะที่มันเป็นอยู่ข้างในแกนมัน เนี่ยจะกินอย่างนี้ทุก นี่พอควานเขาเรือเขาปลูกปลูกอ้อยไว้นานเลยครับนี่ แบกอ้อยมา มีแค่นี้แหละครับ เอาให้น้องช้างตอนเย็น อันนี้พันมาจากบ้านเนาะไม่ตะกอนปลูก อันนี้ให้กินตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวยาข้างในเป็นไง
ไปมือเข้าไปนี่สามหนึ่งนี่
โอ้
ต่างๆครับ ใช่ก็แค่
ฮะ
ไปในสวนเขามีปัญหาโพด
เมียนครับเมียน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู ศาลประกรรมของเราเนาะ นี่ศาลประกรรมที่ เรานับถือครับ โอเคนี่นี่ นี่เป็นนี่ศาลประกรรมของเรานะครับ ศาลประกรรมช้างศาลประกรรมช้างของเรานี่ ดอกไม้ครับที่เราไว้ ไหว้ศาลประกรรมนะครับ แต่นี่เราปิดไว้เนาะ สาธุสาธุสาธุ ครับลูกหลานขออนุญาตถ่ายเนาะถ่ายทำรายการนะครับ ปูตญาก็ดีเด้อจะปูครูบาสันประกรรมลูกหลานขออนุญาตถ่ายเด้อครับอย่าถือสาลูกหลานเลยครับ ลูกหลานมาถ่ายทำซื่ออย่าทวงอย่าติงลูกหลานเลยครับให้ลูกหลาน อายุหากินเจริญรุ่งเรืองไปภายภาคหน้าเด้อครับให้ เอฟ ซี น้องออนเข้ามาหลายๆลูกหลานสิได้ พอได้หญ้าได้หยังให้ซอยได้บักนัด ได้กล้วยได้อ้อยได้สับปะรดบักนัดให้พ่อให้ สร้างเฮาได้อยู่ได้กินครับ จะทวงอย่าทิ้งลูกหลานเด้อครับสาธุสาธุ นี่ครับเราดู ศาลประกำนี้เราปิดปิดผ้าไว้นะครับไกลกัน กัน กันสิ่ง ไก่กันอะไรขึ้นไปเล่นไปคุยเขี่ยข้างบนนะครับ แต่พรุ่งนี้เขาว่าจะ ควานเขาว่าจะเส้นไหว้ประกำน่าจะ แต่ยังไม่รู้เวลาไหนเนาะ แต่มาทำความสะอาดครับ นี่ศาลประกำช้างของเรานะครับ สงสัยหักไปบางส่วนนะครับยังไม่ได้ดูสังเกตนะ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ ไม้ไม้ผุเนาะนี่เพิ่งเขาต่อต่อเติมไม้ใหม่ นี่ครับศาลประกำช้างของเรานะครับของสวนเรา เมื่อก่อน เมื่อก่อนจะเส้นไหว้กับ กับทุกอาทิตย์นะครับตอนสวนเปิด แต่ทุกวันนี้สวนไม่ได้เปิดก็จะมีเส้นไหว้ บางเวลา เวลาที่ว่าเราจะเดินทางหรือว่าเราจะทำมา อย่างอื่นเนาะ แต่พรุ่งนี้เขาน่าจะเส้นไหว้เหมือนกันเห็นพูดอยู่ว่า จะเส้นไหว้ศาลประกำนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่เราไหว้นะครับ นี่ครับ ศาลประกำของเราครับอยู่ตรงใจกลาง สวนเนาะ ข้างข้างสระน้ำนี่ อากาศยามเย็นครับผม บุญมาเจ๊บุญมาก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับตอนนั้น ฝนตกลมแรงมากครับ เอฟ ซี เนี่ยต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้หักล้ม ยังอยู่เลยครับ ดีไม่ถูกช้างนะครับ นี่ หักล้มต้นเมีย ถ้าถ้าล้มไปฝั่งนู้นนะ ผมว่าถูกช้าง แต่ล้มมาฝั่งนี้ ต้นใหญ่นะครับเป็นต้นกระต้นกระถินเนาะ ถ้าล้มมาถูกน้องช้างก็โอ้ยหนักเลย ไม่รู้จะพูดยังไงครับนี่ครับแต่โชคดีครับ ครูบาประกำคุ้มครองครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ นี่ครับ กำลังขึ้นเลยตัวกำลังขึ้นมีลำเนาะ อ้อยกำลังมีลำ หวานเขาเลยครับวันนี้ได้กินอ้อย สับปะรดที่ เอฟ ซี ให้ครับ โอเคครับท่านใดต้องการจะเติมคะแนนเนาะให้น้องช้างนะครับผม ให้น้องช้างเราพอให้เราต่อยอดไปซื้อสับปะรดไปซื้อ ผลไม้ให้น้องช้างนะครับ สามารถต่อยอดต่อเติมได้นะครับต่อยอดให้น้องช้างได้ครับเพื่อไม่ให้น้องช้างเรา เพื่อมาเสริมครับเป็นห่วงพังขมูลฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าไม่มีสับปะรดเลย ช่วงที่ไม่ได้กินเพราะควานก็ไม่มีตังค์เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็บุญมาก็เหมือนกันครับ แต่ ถ้ามี เอฟ ซี เข้ามาช่วยก็จะดีมากเลยครับ กับอีกเชือกหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นที่เห็นฝั่งนู้นเนาะ จะได้จะได้ช่วยๆกันครับ ช่วยมาเติมใจเติมแรงครับ กับ น้องออนเนาะกับพังน้องออนกับพ่อน้องออนครับ ให้เราได้ ช่วยเหลือชาวช้างถึงช้างด้วยกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา พาไปกับ ทางบุญมาเนาะ เนี่ยเมื่อกี้ยังกินยังเมื่อกี้ยังยกงวงยกงาใส่อยู่เลย ไปอ้อยมาแล้ว ไม่สนใจกันเลยครับ แต่เข้าถึงแล้วนิสัยดีมากครับ <laughs> ให้โอกาสเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลาไปกับ พังคำไอ้พังบุญมานะครับแล้วก็ พังขมูลฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวให้น้องน้องช้าง กินต้นอ้อยไปก่อนเนาะ ครับต้นสับปะรดครับผมเดี๋ยวเราลาไปแล้วครับ อย่าลืมติดตาม ช่องพังน้องออนแฟ แฟมิลี่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะจะช่วยจะจะเริ่มลง ให้กับ ทุกคนได้ได้หายคิดถึงน้องช้างนะครับได้ช่วยเหลือน้องช้าง ได้ช่วยเหลือน้องช้างได้ได้ได้เห็นได้ชมน้องออนเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลาไปกับ พังบุญมาเลยแล้วครับนะครับ โอเคบ๊ายบาย